บทที่ 520 ปรมาจารย์การรักษา สัตว์ประหลาดเหล่านั้นยังล้อมรอบคินเฟงโดยตรงและเปิดการโจมตี ชินเฟิงเพียงแค่มองดูพวกเขาอย่างว่างเปล่า จากนั้นเหวี่ยงดาบยาวในมือของเขา พลังดาบระเบิดออกมาฟันทันทีตัดหัวมอนสเตอร์เหล่านั้นทั้งหมด หลังจากที่สัตว์ประหลาดตายอุปกรณ์ก็ระเบิดไปทั่วสถานที่ ชินเฟิงเดินไปหยิบอุปกรณ์ทั้งหมด ทันใดนั้นแสงดาบอีก2-3ดวงก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา หลังจากนั้นพลังงานดาบอันหนาแน่นยังคงโจมตีต่อไป ชินเฟิงยังหลบเลี่ยงตามเวลาและพลังงานดาบหนาแน่นก็ตกลงไปบนผนังโดยรอบ ทิ้งรอยขีดข่วนมากมายไว้บนผนังในทันที แต่คินเฟงมองไปที่แวงซีซึ่งยืนอยู่ข้างๆเขาอีกครั้งและบอกให้เธอระวัง แวงซีเพียงมองย้อนกลับไปที่คินเฟงและพูดว่า แต่ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศัตรูอยู่ที่ไหน แล้วฉันจะระวังได้อย่างไร ขณะที่เขาพูดจบรัศมีดาบก็ลอยมาจากระยะไกล พลังงานดาบนี้ทะลุไหล่ของเขาโดยตรง ชินเฟิงรักษาฝีเท้าของเขาด้วยขาทั้งสองข้าง แล้วมองอีกครั้งและพบว่ามีเงาแปลกๆปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา หลังจากนั้นเงาก็แกว่งไปมาและเดินไปหาคินเฟง ชินเฟิงถอยไป2-3ก้าวให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้วยสีหน้าเศร้าหมอง แต่เขารอจนกระทั่งสัตว์ประหลาดเข้ามาหาเขา และเหวี่ยงดาบยาวอีกครั้ง แต่เงาดาบนี้ไม่ได้โจมตีสัตว์ประหลาด แต่มันทำให้การเคลื่อนไหวของคินเฟงเชื่องช้ามากขึ้น เขามองอีกครั้งเพียงเพื่อตระหนักว่าบัฟที่ควรโจมตีสัตว์ประหลาดนั้นไม่ปรากฏที่ตัวหลัง แต่กระทบกับตัวเขาเอง ชินเฟิงเพิ่งสังเกตเห็นว่าสัตว์ร้ายอาจมีเอฟเฟกต์บางอย่างที่สามารถถ่ายโอนบัฟได้ เมื่อเห็นเช่นนี้เขาก็รู้สึกหงุดหงิดในใจมากขึ้นไปอีก แวงซีปรากฏตัวขึ้นด้านหลังสัตว์ประหลาดในทันที และเหวี่ยงดาบยาวโดยไม่สมัครใจ เดิมทีเขาคิดว่าดาบนี้สามารถโจมตีสัตว์ประหลาดได้โดยตรง แต่เมื่อสิ่งหลังหันกลับมาพลังงานดาบก็ปะทุออกมาจากร่างของมัน ส่งให้แวงซีกระเด็นไปทันที หวังจือกระอักเลือดออกมาเต็มปาก และในที่สุดก็ใช้ดาบค้ำพื้นไว้ ดังนั้นเขาจึงไม่ล้มลง แต่ในเวลานี้ฉันรู้สึกถึงวิกฤตอีกครั้ง ทันใดนั้นรัศมีดาบอีกอันก็พุ่งไปข้างหน้า แต่คราวนี้ฉินเฟิงไม่ได้ถอยกลับ แต่ถือดาบด้วยมือทั้งสองข้างปล่อยให้พลังงานดาบเข้าถึงใบหน้าของเขา จากนั้นจึงชี้อีกครั้ง พลังงานดาบกลายเป็นพลังงานดาบที่คินเฟงสามารถระดมได้และเขาก็ฟันออกไป ดาบเล่มนี้โจมตีแขนของสัตว์ประหลาดโดยตรง หลังจากนั้นแขนของสัตว์ประหลาดก็ระเบิดเลือดพุ่งออกมา เมื่อเห็นสิ่งนี้คินเฟงก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังสัตว์ประหลาดในทันทีและเหวี่ยงกระบี่ของเขาโดยตรง หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดอีกครั้ง กลุ่มสัตว์ประหลาดก็ถูกสังหารในที่สุด คินเฟงรู้สึกว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาเกือบจะหมดลองอ เมื่อมองด้านหน้าด้วยสายตาเหนื่อยล้า เขาส่ายหัวเล็กน้อย หวังจือเห็นฉินเฟิงสนับสนุนเขาอยู่ใกล้ๆและถามถึงสถานการณ์ของคนหลังด้วยความเป็นกังวลอย่างยิ่ง ฉันสบายดีเครื่องหมายตัวหนอน ฉินเฟิงแสดงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ หวังจือถอนหายใจแล้วพูดว่ามันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่คุณยังบอกว่าไม่เป็นไร หลังจากนั้นเขาทำได้เพียงพาคินเฟงออกจากที่นี่เท่านั้น ทั้งสองเดินต่อไปอีกเล็กน้อย ยังมีลมพัดไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ชินเฟิงดูสถานะของเขาและพบว่าสภาพความอ่อนแอของเขาสะสมหลายครั้ง และตอนนี้มันยากมากที่จะขยับแม้แต่ก้าวเดียว แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันยังอยู่ในภาวะเลือดออก แม้ว่าคินเฟงยังมีทักษะช่วยชีวิตที่สามารถป้องกันไม่ให้เขาตายภายในระยะเวลาหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเชื่อถือได้อย่างสมบูรณ์ แวงซีเหลือบมองคินเฟงและรู้ว่าคนหลังได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เขาก็ถามคินเฟงอย่างกระวนกระวายใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป คินเฟงยื่นมือออกมาและชี้ไปข้างหน้าและพูดด้วยเสียงที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ฟังฉันสิถูกต้องตราบใดที่เราเดินต่อไปตามถนนสายนี้ไปยังเมืองข้างหน้า เราจะไม่ถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาด แล้วคุณจะสมานแผลได้ดี เมื่อได้ยินสิ่งที่คินเฟงพูดแวงซีก็ถอนหายใจโดยรู้ว่าการเดินทางยังอีกไกลมาก ในที่สุดหลังจากเดินไปได้สักพักคินเฟงก็พาแวงซีไปที่เมือง เขากำลังจะหยุดพักที่นี่ แต่เฉียนซีเหวินโหนวอก็รีบวิ่งไปในสายลม คินเฟงอดไม่ได้ที่จะตัวสั่น ในขณะนี้เขาก็รู้สึกถึงลมหายใจที่เยียวยาเช่นกัน เขามองไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวและพบชายผู้ใจดียืนอยู่ตรงนั้น บุคคลนั้นเห็นคินเฟงอย่างรวดเร็วและได้รับบาดเจ็บสาหัส ดังนั้นเขาจึงรีบเดินเข้าไปช่วย จากนั้นมองไปที่แวงซีข้างๆเขาพร้อมกับบอกนะว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณกำลังพาเขาไปตอนนี้และคุณกำลังทำร้ายเขาจริงๆ อัญประกาศคู่ คุณคือใคร หวังจืออดไม่ได้ที่จะบ่นแม้ว่าเขาจะรู้ว่าอีกฝ่ายไม่มีเจตนาร้ายก็ตาม ชายชราตรงหน้าเขามีหนวดเคราและสติปัญญาฉายแววอยู่ในดวงตาของเขา เขายิ้มอย่างอ่อนโยน ของหลี่ผู้แสนดี และพูดว่า ฉันเป็นเจ้าแห่งการรักษาของเมืองนี้ สมควรที่จะเชื่อใจเขากับฉัน หลังจากพูดจบชายชราก็ร่ายเวทรักษาโดยตรงบนร่างกายของคินเฟง ฉินเฟิงยังรู้สึกถึงอากาศอุ่นที่อยู่รอบตัวเขาในขณะนี้ หลังจากนั้นเขาเห็นว่าสุขภาพของเขามีเสถียรภาพ และแม้แต่บัฟด้านลบบนร่างกายของเขาก็ถูกเคลียร์แล้ว ฉินเฟิงยังคร่ำครวญถึงความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ แต่ทันใดนั้นมีความคิดอื่นเข้ามาในใจของเขา จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปหาเขาโดยจงใจทำเครื่องหมายตำแหน่งให้เขา เพื่อว่าครั้งต่อไปที่ได้รับบาดเจ็บจะได้ไปหาเขาล่วงหน้า ชายชรายังไม่รู้เรื่องนี้แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองไปที่ฉินเฟิงอย่างสงสัยมากขึ้น และถามเขาว่าทำไมเขาถึงได้รับบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ บทที่ 521 คินเฟงผงะเมื่อเขาได้ยินมันแต่แล้วเขาก็เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ชายชราก็แสดงสีหน้ารู้แจ้งแต่แล้วเขาก็สับสนอีกครั้งและพูดว่าคุณบอกว่าคุณได้รับบาดเจ็บจากสัตว์ประหลาดแอลมันเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ใกล้เมืองนี้มากขึ้น คินเฟงเพียงถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ ชายชราครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดกับฉินเฟิง คุณรู้จักชื่อของสัตว์ประหลาดที่เคยโจมตีคุณมาก่อนหรือไม่ ฉันเห็นแล้วว่าไม่มีชื่อของเขาอยู่บนนั้นเลย คินเฟงอดไม่ได้ที่จะบ่น เขากล่าวต่อ มันสำคัญไหมที่สัตว์ประหลาดจะต้องมีชื่อ อันที่จริงตอนที่ฉันกำลังค้นคว้ายาฉันบังเอิญปล่อยสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งขึ้นเพราะยาที่ฉันดื่มไป เดิมทีฉันวางแผนที่จะปราบเขาแต่ผู้ชายคนนั้นจากไปแล้ว มันเต็มไปด้วยความทรงจำ แต่ในไม่ช้าเขาก็สังเกตเห็นว่าฉินเฟิงกำลังจ้องมองเขาอย่างสงสัย และรีบโบกมือแล้วพูดต่อ แน่นอนฉันไม่รู้ว่าผู้ชายที่คุณพูดถึงนั้นเหมือนกับผู้ชายที่เกิดอุบัติเหตุตอนที่ฉันกำลังค้นคว้าเรื่องนั้นหรือเปล่า ยา ประชากร อย่างไรก็ตามคินเฟงรู้สึกว่ามันไม่สำคัญท้ายที่สุดแล้วเขาได้รับบาดเจ็บ แวงซีมองไปที่คินเฟงและแนะนำให้เขาพักผ่อนในเมืองที่อยู่ข้างหน้า คินเฟงขอบคุณชายชราอีกครั้งแต่ยังคงทำเครื่องหมายเขาไว้ ชายชราเพียงรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย มองที่คินเฟงอีกครั้งแต่ไม่พบอะไรเลย คินเฟงและแวงซีไปที่โรงน้ำชาที่ห่างไกล เดิมทีแวงซีแนะนำให้คินเฟงพักผ่อนที่นี่แต่คนหลังไม่สามารถหัวเราะหรือร้องไห้ได้ และพูดกับแวงซี ฉันได้บอกคุณไปแล้วว่าฉันสบายดี ลองคิดดูว่าจะจัดการกับมันอย่างไร เรียกว่าพระเจ้า ยังไม่มีเบาะแสจนถึงตอนนี้ หวังจือก็รู้สึกหดหู่เล็กน้อยเช่นกัน ฉินเฟิงส่ายหัวเล็กน้อยและกล่าวต่อหวังจือ ไม่ใช่ว่าไม่มีเบาะแสเพียงแต่ว่าเรายังอยู่ระหว่างทาง แวงซีพยักหน้าเล็กน้อยเมื่อได้ยิน พวกเขายังคงตัดสินใจพักผ่อนระยะสั้นในเมือง ทันใดนั้นท้องฟ้าก็เปลี่ยนไปอย่างมาก และใบไม้บางส่วนก็กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับลมแรงพัด และหลังจากขดตัวขึ้นพวกมันก็ถูกถ่ายภาพบนผนังโดยรอบอีกครั้ง คนอื่นๆในเมืองก็รู้สึกถึงความผิดปกติของลมหายใจเช่นกัน และพวกเขาก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวล เมื่อดูจากสถานการณ์แล้วเป็นไปได้ไหมว่ามีสัตว์ประหลาดกำลังจะปรากฏตัว บางคนก็ไม่ได้ที่จะตะโกน เสียงของเขายังทำให้ผู้คนตื่นตระหนกมากขึ้น ยามในเมืองออกมาอย่างรวดเร็วและบอกคนเหล่านั้นว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เห็นได้ชัดว่าคนเหล่านั้นไม่เชื่อเจ้าหน้าที่ และขอให้เจ้าหน้าที่อธิบายสถานการณ์ปัจจุบัน ผู้คุมไม่สนใจที่จะตอบพวกเขาจึงขับไล่ผู้ก่อกวนทั้งหมดออกไป สักพักผู้คนก็ตื่นตระหนกและหนีไปทุกทิศทุกทาง แต่ฉินเฟิงแค่จ้องมองท้องฟ้าเพราะเขาสังเกตเห็นเมฆพิเศษบนท้องฟ้า หลังจากนั้นมีคนยืนอยู่บนท้องฟ้าและร่อนลงอย่างกระทันหัน เมื่อเขาล้มลงกับพื้นหินที่อยู่รอบๆก็แตกร้าว และหินจำนวนมากก็ถูกขุดขึ้นมาจากดิน ส้อมเหล็กในมือของชายคนนั้นก็แตะพื้นเล็กน้อยเช่นกัน แต่หลังจากเช็ดพื้นแล้วรอยแตกอีกอันก็แอตกออกจากพื้นในทันที โอ้ ฉินเฟิงรู้สึกถึงรัศมีอันแข็งแกร่งที่เล็ดลอดออกมาจากชายคนนั้น และเงยหน้าขึ้นมอง ชายคนนั้นเพียงเหลือบมองฝูงชนโดยไม่มีอารมณ์ใดๆจากนั้นโบกส้อมเหล็กในมือของเขา เพียงชั่วพริบตาเดียวส้อมเหล็กก็ระเบิดพลังดาบอันแข็งแกร่งออกมา และกระแสดาบที่สะสมเศษชิ้นส่วนโดยรอบก็กระจายไปยังบริเวณโดยรอบขณะที่ส้อมเหล็กของเขาเหวี่ยง เมื่อเห็นสถานการณ์นี้ทุกคนก็วิ่งหนีด้วยความสิ้นหวัง ในเวลานี้คนคนนั้นก็ส่งเสียงเยาะเย้ยออกมาในทันใด เสียงนั้นเหมือนกับเสียงระฆังที่แผ่กระจายออกไปหลายพันไมล์ พวกเจ้าจากโลกเบื้องล่างกล้าดียังไงถึงลืมถวายบูชาแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเรา ตอนนี้คือการลงโทษของเจ้าแล้ว จู่ๆชายคนนั้นก็ตะโกนเสียงดัง หัวใจของคินเฟงก็กระชับขึ้นเช่นกัน เมื่อหวังจื้อเห็นสิ่งนี้ใบหน้าของเขาก็มืดลง เขาค้นหาสิ่งที่เรียกว่าเทพเจ้าอย่างหนักโดยไม่มีผลลัพธ์ใดๆ และเมื่อเขาเห็นว่าอีกฝ่ายได้ตัดสินลงโทษผู้คุมที่ก่อปัญหาในอาณาจักรล่าง เขาก็หยิบท่อนเหล็กขึ้นมาข้างๆแล้วรีบตรงไปที่หอมอ เขาเหวี่ยงท่อนเหล็กและแทงไปที่แวงซีแต่ฝ่ายหลังตอบสนองเร็วขึ้นและหลีกเลี่ยงท่อนเหล็กของเขา มีร่องรอยของความเย็นชาในดวงตาของชายคนนั้นในเวลานี้ และเขาพูดกับแวงซี ดูเหมือนว่าคุณจะมีกำลังอยู่บ้าง แต่เป็นเพียงความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่จะเลือกต่อสู้กับพระเจ้า หลังจากที่คำพูดของเขาล้มลงส้อมเหล็กในมือของเขาก็โบกมืออย่างรุนแรง ปลายส้อมเหล็กขูดผิวหนังของแวงซีโดยตรง หลังจากนั้นเขาก็กระแทกส้อมเหล็กและแทงแขนของแวงซี ความเจ็บปวดทำให้สมองของเขาเวียนหัวเช่นกัน เมื่อเห็นสิ่งนี้ฉินเฟิงก็รู้ว่าเขาต้องช่วยเขา ฉันเห็นกระแสดาบอันทรงพลังปะทุออกมาจากด้านข้างของคินเฟงและเมื่อดาบยาวของเขาชี้พลังงานดาบที่พุ่งทะยานก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า พลังงานดาบโจมตีร่างกายของชายคนนั้นทำให้เขาล้มลงและถอยหลังไป2-3 ก้าว แต่ชายคนนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยเหตุนี้ ดวงตาอันแหลมคมของเขากวาดมองทุกคน และเขาก็แค่เยาะเย้ยและพูดว่า แน่นอนอยู่แล้วเสือหมอบเทพมังกรที่ซ่อนอยู่ส่งฉันมาที่นี่ มันเป็นการเคลื่อนไหวเชิงบวกจริงๆ แต่เขาเพิ่งจะพูดจบ แสงได้เริ่มรวมตัวกันอยู่ในมือของคินเฟงแล้ว จากนั้นแสงก็บินออกมาโดยตรงทะลุเข้าไปในท้องของชายคนนั้น บทที่ 522 ใครอีกล่ะ การโจมตีครั้งนี้ทำให้ชายคนนั้นเสียชีวิตทันที คลื่นอากาศที่เกิดขึ้นหลังจากที่ชายคนนั้นระเบิดทำให้โต๊ะ เก้าอี้และม้านั่งที่อยู่รอบๆแตกกระจายและแม้แต่ผนังกระเบื้องก็แตกสลายไปครึ่งหนึ่งด้วย คนอื่นๆที่ซ่อนตัวอยู่ในระยะไกลเฝ้าดูทั้งหมดนี้จากระยะไกล ราวกับว่าพวกเขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อกี้คนนี้บอกว่าเขาเป็นเทพเหรอ แต่ตอนนี้เขาถูกฆ่าแล้ว สามารถฆ่าเทพได้จริงๆ แต่ถ้าเขาถูกฆ่าพระเจ้าจะเสด็จมาหาเราเพื่อลงโทษเราไหม มีการพูดคุยกันมากมายในหมู่ผู้คน และความสนใจก็ตกอยู่ที่คินเฟงอยู่พักหนึ่ง แต่ฉินเฟิงกลับหันกลับมาด้วยรอยยิ้มและโบกมือให้พวกเขา ทันใดนั้นก็มีคนตะโกนว่าเขาคือดาวหายนะ ทุกคนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแต่แล้วพวกเขาก็เข้าใจคินเฟงหากชายคนนี้ถูกฆ่าพระเจ้าองค์นั้นจะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับพวกเขาอย่างแน่นอน เอาเขาออกไป ไม่จับเขา คนที่ตะโกนในตอนแรกพูดแล้วรีบวิ่งออกไปพร้อมกับคทาเหล็ก คินเฟงเฝ้าดูพวกเขาอย่างว่างเปล่า บรรยากาศเริ่มตึงเครียดมาระยะหนึ่งแล้ว แต่คินเฟงไม่ได้ทำอะไรก่อน แวงซีที่อยู่ข้างๆเขาพร้อมที่จะต่อสู้เสมอแต่เนื่องจากคินเฟงไม่ได้ออกคำสั่งเขาจึงได้แต่รออยู่ที่นี่เท่านั้น ในไม่ช้าคนเหล่านั้นก็ล้อมรอบคินเฟงและแวงซี พวกเขาตะโกนนาทีละคนและต้องการฆ่าทั้งสองคน พวกเขามองข้ามจุดหนึ่งไปเนื่องจากคินเฟงและคนอื่นๆสามารถฆ่าเทพเจ้าได้มันจึงเป็นเรื่องง่ายมากที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขาที่เป็นเพียงมนุษย์ คนที่ตะโกนตั้งแต่ต้นก็มองดูคินเฟงด้วยสายตาของศัตรูในเวลานี้ แต่คินเฟงกลับหัวเราะแทนแล้วถามพวกเขาว่าคุณคิดว่าคุณควรเชื่อฟังคำสั่งของพวกเขาเสมอหรือไม่ เสียงถามของคินเฟงทำให้ทุกคนลังเล ฉันต้องเสียสละทุกครั้งเพียงเพราะเขาสามารถปกป้องคุณได้สักระยะหนึ่งหรือไม่ ถ้าคุณไม่เสียสละคุณจะส่งคนมาทำลายมัน คุณจะยอมอยู่แบบนี้ตลอดไปไหม เสียงของคินเฟงแบนมาก ความโกรธของฝูงชนได้เข้าสู่หัวของพวกเขาในเวลานี้ ในมุมมองของพวกเขาคินเฟงมาที่นี่เพื่อก่อวินาศกรรมและพวกเขาทั้งหมดมองดูเขาอย่างไม่เป็นมิตร ท่านเชื่อฟังมากเพราะการกดขี่ของพระเจ้าใช่ไหม แต่ถ้าเป็นข้าพเจ้าเองที่กดขี่ท่านและใครคือผู้ที่เอาชนะพระเจ้า ท่านจะเชื่อฟังคำสั่งด้วยหรือไม่ คินเฟงยิ้มมองไปที่ทุกคน แน่นอนว่าพวกเขาไม่รู้ว่าในเวลานี้คินเฟงกำลังวางแผนที่จะสังหารสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าแล้ว และพวกเขาก็มองว่าเขาเป็นคนพูดเก่ง คุณกำลังพูดถึงเรื่องไร้สาระอะไร คุณต้องการที่จะท้าทายพระเจ้าหรือไม่ หนึ่งในนั้นตะโกน ทุกคนก็ตื่นขึ้นมาทีละคนมองเขาด้วยสีหน้าซับซ้อนแต่ส่วนใหญ่ถูกเยาะเย้ยและงงงวย ชินเฟิงยังคงต้องการตอบแต่ในขณะนี้เขาก็รู้สึกถึงกระแสน้ำที่รวมตัวกันอยู่เหนือหัวของเขา หลังจากนั้นเขาก็ย้ายออกไปอย่างรวดเร็ว ในสถานที่ที่เขาอยู่ตอนนี้มีหลุมขนาดใหญ่ถูกฟ้าผ่าจริงๆ ชินเฟิงยังถอนหายใจด้วยความโล่งอก โดยรู้ว่าผลลัพธ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นมานานแล้ว ในเวลานี้ทุกคนก็หวาดกลัวมากเช่นกัน จากมุมมองของพวกเขาพระเจ้าโกรธและการลงโทษของพระเจ้าจะต้องลงมาเป็นลำดับถัดไปอย่างแน่นอน และจากนั้นทุกคนก็ไม่สามารถหนีไปได้ พวกเขาหนีไปทีละคนและเห็นคินเฟงในเวลาเดียวกันดวงตาของพวกเขายิ่งสับสนมากขึ้น สายฟ้าฟาดอีกฟากหนึ่งแต่หวังจือไม่ได้หลบเลี่ยงและถูกฟ้าผ่าทำให้เป็นอัมพาตลงพื้นทันที คินเฟงยังมองไปที่แวงซีและพบว่า HP ของเขายังเหลือเพียงครึ่งเดียว ดังนั้นเขาจึงส่งเขาไปที่มุมที่เงียบสงบด้วย หวังจื้อไม่รู้ว่าควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี และพูดกับฉินเฟิงว่า ในเมื่อพวกเขามุ่งเป้าไปที่พวกเรา เราจะไปที่ไหนล่ะ ศูนย์ขอดอกไม้ เมื่อคินเฟงได้ยินสิ่งนี้เขาก็มองไปที่แวงซีด้วย หลังจากนั้นร่างเกราะสีน้ำเงินที่มีส่วนโค้งไฟฟ้ากระพริบบนร่างกายของเขาก็ตกลงมาจากท้องฟ้า ร่างสีดำยังคงถืออาวุธอยู่ในมือ ดวงตาอันแหลมคมของเขากวาดไปที่คินเฟงจากนั้นจึงเหวี่ยงมันอย่างรุนแรง เมื่อเห็นสิ่งนี้คินเฟงก็รีบเพิ่มพลังดาบของเขาเพื่อสกัดกั้น คลื่นอากาศปะทะอีก แต่ฉินเฟิงหลบไปแล้วและดาบยาวหลายเล่มก็ปรากฏขึ้นตรงที่เขาอยู่ตอนนี้ ฉินเฟิงเพียงแค่เหลือบมองมันอย่างว่างเปล่า และยกดาบยาวในมือของเขาขึ้นมาทันที ดาบยาวจะปล่อยพลังดาบออกมาทันที พลังงานดาบบินยังตัดดาบยาวทั้งหมดที่เจาะจากดินในระยะไกลออกไป คนที่อ้างว่าเป็นเทพก็ตื่นตระหนกเล็กน้อยในเวลานี้ และเขาคาดหวังว่าดาบเหล่านี้จะเรียกพลังดาบออกมาอีกขั้นหนึ่ง แต่ฉินเฟิงเพิ่งเดินไปหาผู้ชายคนนั้นอย่างรวดเร็ว และทันทีที่เขาเหวี่ยงดาบยาวเขาก็เฉือนออร่าดาบออกมาด้วย คนที่อ้างว่าเป็นเทพก็ตั้งดาบยาวขึ้นมาเพื่อพยายามต้านทาน แต่โดยไม่คาดคิดพลังงานดาบก็ส่งผ่านร่างกายของเขาโดยตรง ชายคนนั้นยังรักษาจังหวะของเขาให้ตรงเวลาอีกด้วย มีดาบอีก2-3เล่มอยู่ในอากาศ คมดาบตกลงมาที่เขาทันที ชายคนนั้นมีสีหน้าตื่นตระหนก คนอื่นๆยิ่งประหลาดใจมากขึ้นเมื่อเห็นฉากนี้ และพวกเขาก็ถอยกลับไปด้วย อะไร ผู้ชายคนนี้เอาชนะเขาจริงๆ พวกเขายังบ่นอยู่ในใจ ฉินเฟิงรีบวิ่งไปข้างหน้าอีก2-3ก้าวแล้วเหวี่ยงดาบยาวของเขา หลังจากที่คนธรรมดาเห็นการกระทำของคินเฟงพวกเขาก็คิดโดยไม่รู้ตัวว่าพวกเขาอาจจะพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงประหลาดใจมากยิ่งขึ้นและถอยห่างออกไป แต่ใครจะรู้ว่าคินเฟงเพิ่งฆ่าชายคนนั้นมาก่อน หลังจากเสร็จสิ้นทั้งหมดนี้คินเฟงก็เช็ดดาบของเขาเบาๆด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ยบนใบหน้าของเขา บทที่ 523 ถูกล็อก คนเหล่านั้นยังรู้สึกอึดอัดมากที่ได้เห็นรอยยิ้มของคินเฟงเช่นเดียวกับการแสดงออกเมื่อพวกเขาหัวเราะเยาะคินเฟงก่อนหน้านี้ ในที่สุดทุกคนก็ถอยออกไปความกลัวต่อคินเฟงปรากฏขึ้นในดวงตาของพวกเขา ชินเฟิงหาวด้วยความเบื่อหน่ายเสียงของเขาก็สบายๆมากและพูดว่าถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันดีกว่า ทุกคนยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นไปอีกและเสียงของพวกเขาก็สั่นเทามาก คุณมีสีหน้ายังไงบ้าง ชินเฟิงเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ใจคนก็อึดอัดมากเช่นกัน แต่พวกเขายังคงฝืนระงับความกลัวในใจ บรรดาผู้ที่ดุว่าคินเฟงด้วยความโกรธต่อหน้า 870 ก็ถามคินเฟงอย่างสั่นเทาว่าเขาต้องการทำอะไรต่อไป คินเฟงยังมองย้อนกลับไปที่แวงซีเมื่อเขาได้ยินมัน ในเวลานี้หวังจือก็ดูสับสนเช่นกัน คินเฟงยังดูสถานะภารกิจของเขาด้วยและพบว่าภารกิจระหว่างเขากับแวงซีเสร็จสิ้นแล้วซึ่งเพิ่มความชื่นชอบของแวงซีที่มีต่อเขาและยังให้รางวัลเขาด้วยสิ่งประดิษฐ์อีกด้วย เขายังหยิบอาติแฟคอออกมาและเตรียมใส่มัน หลังจากที่ได้เห็นเครื่องแต่งกายศักดิ์สิทธิ์ของคินเฟงทุกคนก็ถือว่าเขาเป็นพระเจ้าโดยไม่รู้ตัว มีคนไม่กี่คนที่เข้าหาคินเฟงอย่างระมัดระวังและถามว่าเราตาบอดมากจนเราไม่รู้ว่าพระเจ้าเสด็จมาหาเรา ฉันไม่รู้ว่าทำไมพระเจ้าถึงมายังโลกนี้ ชินเฟิงยังหัวเราะเสียงดังเมื่อเขาได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูด และพูดต่อ ฉันไม่ใช่พระเจ้าฉันเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่ง พวกเขาพึมพำอยู่ในใจมีเพียงผีเท่านั้นที่จะเชื่อ แต่คนเหล่านั้นยังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้า คินเฟงไม่สนใจสถานที่นี้สักครู่มองที่แวงซีอีกครั้งและพบว่าเขาจ้องมองตัวเองด้วยความงุนงงและพูดกับเขาด้วยรอยยิ้มเบี้ยว เมื่อภารกิจของฉันกับคุณเสร็จสิ้นแล้ว คุณและฉันก็คิดถึงเช่นกันเราจะพบกันใหม่ในอนาคต แวงซีผงะเมื่อเห็นคำพูดของคินเฟงแต่แล้วเขาก็ตระหนักว่าคนหลังต้องการออกไป ดังนั้นเขาจึงเดินเข้าไปหาเขาด้วยความตื่นตระหนก และถามว่ามีอะไรผิดปกติในตัวเขาหรือไม่ ซึ่งทำให้คินเฟงโกรธ คินเฟงไม่ตอบเขาเมื่อเขาจากไป เมื่อเห็นด้านหลังของคินเฟงจากไปทุกคนก็รู้สึกหนักใจมากและรู้สึกว่าพวกเขาไม่ควรแสดงความเกลียดชังคินเฟงเช่นนี้มาก่อน แต่พวกเขาก็หันไปสนใจแวงซีอย่างรวดเร็ว พวกเขารู้สึกว่าแวงซีและคินเฟงกำลังเดินไปด้วยกันดังนั้นบางทีแวงซีก็อาจมีความแข็งแกร่งเช่นเดียวกับคินเฟงดังนั้นพวกเขาจึงไม่ควรขุ่นเคือง ฉินเฟิงยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาจากไป เขาแค่เดินไปไกลๆด้วยตัวเขาเอง เขาหยุดหลังจากเดินไปได้ระยะหนึ่ง ในเวลานี้เขายังพบว่าเขามาถึงป่าแล้ว ยังไงก็ตามไม่ควรมีสัตว์ประหลาดอยู่ในสถานที่นี้ คินเฟงพึมพำด้วยเสียงต่ำ สัญชาตญาณบอกเขาว่ามันน่าจะเป็นเช่นนั้น ราวกับจะทดสอบการคาดเดาของเขาแน่นอนว่ามีเงาแปลกๆ2-3อันปรากฏขึ้นจากระยะไกล คินเฟงจ้องมองพวกเขาทันที เงาเหล่านั้นยังส่งเสียงแหบแห้งในเวลานี้ แต่พวกเขาไม่ได้เร่งรีบโดยตรง ดูเหมือนพวกเขาจะกลัวพลังของคินเฟงมาก ฉินเฟิงเพียงแค่เหลือบมองพวกเขาและก้าวไปข้างหน้า2-3ก้าว เมื่อเห็นว่าคินเฟงไม่กลัวพวกเขาสัตว์ประหลาดเหล่านั้นก็ตื่นตระหนก ขณะที่คินเฟงรีบวิ่งออกไปเขาก็เหวี่ยงดาบในมือโดยตรงและตัดหัวสัตว์ประหลาดทั้งหมดด้วยการตีเพียงไม่กี่ครั้ง สัตว์ประหลาดทั้งหมดล้มลงกับพื้นและส่งเสียงครวญคราง แต่ฉินเฟิงไม่ได้สนใจพวกเขาเพราะเขารู้สึกว่ามีคนที่แข็งแกร่งกว่าอยู่ในป่า เขาหันศีรษะและเห็นสิ่งนั้นกำลังเข้ามาใกล้เขาด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ลอยผ่านหน้าเขา หลังจากนั้นฉินเฟิงยังสังเกตเห็นว่าต้นไม้ที่อยู่ใกล้เขามากขึ้นถูกเป่าออกเป็นชิ้นๆ และกลุ่มเงาดำนั้นก็ค่อยๆเผยให้เห็นตัวตนของมัน มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีร่างกายใหญ่กว่า สัตว์ประหลาดยิ้มเผยให้เห็นฟันที่หัก เขาแกว่งร่างของเขาและรีบวิ่งไปหาคินเฟงโบกกระบองในมืออย่างต่อเนื่อง แต่ฉินเฟิงสามารถหลบการโจมตีของเขาได้อย่างง่ายดาย เมื่อเห็นสัตว์ประหลาดวิ่งเข้ามาหาเขาอีกครั้ง เขาก็หันหน้าไปทางด้านข้างและอาวุธในมือของเขาก็เฉือนที่หลังของสัตว์ประหลาดด้วย สัตว์ประหลาดคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด หันกลับมาอีกครั้งและต้องการยืดกรงเล็บของมันเพื่อจับคินเฟง คินเฟงหลบได้อย่างง่ายดายอีกครั้ง หลังจากการต่อสู้สัตว์ประหลาดก็ล้มลงเนื่องจากความเหนื่อยล้าทางร่างกาย อย่างไรก็ตามคินเฟงสังเกตว่ามีไอเทมมากมายระเบิดหลังจากที่สัตว์ประหลาดตาย เขาเก็บสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดใส่กระเป๋าเป้สะพายหลังและถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อเขากำลังจะกลับไปเป็น 1.7 ทันใดนั้นเขาก็เห็นกรงปรากฏขึ้นใกล้กับเขามาก ยังมีคนหนึ่งถูกขังอยู่ในกรง แต่เขาหลับไปแล้ว ฉินเฟิงเงียบไปสักพักแล้วเดินไปผลักเขาเบาๆ ชายคนนั้นตื่นขึ้นมาทันทีและเมื่อเขาเห็นฉินเฟิงดูเหมือนเขาจะมองเห็นผู้ช่วยให้รอด และรีบเปิดปากของเขาโดยต้องการให้ฉินเฟิงช่วยชีวิตเขา ว่าแต่ทำไมคุณถึงถูกขังอยู่ที่นี่ล่ะ ฉินเฟิงถามขณะเดียวกันก็ต้องการหากุญแจด้วย แต่หลังจากมองไปรอบๆก็ไม่พบจึงได้แต่ชกมันที่หน้าผากแอร์และมันก็ทำให้เขาเจ็บหนัก จากนั้นฉินเฟิงจึงเข้าใจสิ่งที่ต้องทำ จึงยกดาบขึ้นและฟันไปที่ประตูคุก บทที่ 524 ฉันจะสูญเสียมัน หลังจากจัดการบางอย่างในที่สุดประตูก็เปิดออก คนที่ติดอยู่ก็กล่าวขอบคุณคินเฟงเป็นอย่างมากในเวลานี้ แต่ฉินเฟิงโบกมือและพูดต่อ ฉันจะพูดถึงการขอบคุณคุณในภายหลัง ฉันอยากรู้จริงๆว่าทำไมคุณถึงถูกจับได้ เมื่อเห็นคำถามของคินเฟงคนที่ติดอยู่ก็ก้มศีรษะลงอีกครั้งหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง ดวงตาของเขามีความเหนื่อยล้าเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะฉันถูกคนพวกนั้นจับได้โดยไม่ได้ตั้งใจ พวกเขาเป็นแค่โจรพวกเขาไม่เพียงต้องการปล้นฉันเท่านั้น แต่ยังฆ่าฉันด้วย ยิ่งเขาพูดมากเท่าไรเขาก็ยิ่งกังวลมากขึ้นและเริ่มใช้มือเช็ดน้ำตา เมื่อเห็นเขาเช่นนี้ฉินเฟิงก็อดไม่ได้ที่จะบ่นและถามเขาว่าคนเหล่านั้นอยู่ที่ไหน เมื่อได้ยินสิ่งที่คินเฟงพูดชายคนนั้นก็ส่ายหัวเล็กน้อยและพูดอย่างเหนื่อยล้า พวกเขายังไม่กลับมา แต่ฉันคิดว่าพวกเขาจะกลับมาเร็วๆนี้ ช่วงเวลาต่อไปดูเหมือนจะเป็นการทดสอบการคาดเดาของเขา ทันใดนั้นกลุ่มชายที่แข็งแกร่งก็มาจากระยะไกล ทุกคนถืออาวุธอยู่ในมือทันทีที่พวกเขาเห็นชินเฟิงและชายคนนั้น พวกเขาก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้งสองคน กล้าดียังไงปล่อยเขาไป โจรคนหนึ่งโกรธมากเขาโบกมีดในมือและขอให้พี่น้องรอบตัวเขาปิดล้อมฉินเฟิง คนเหล่านั้นล้อมรอบคินเฟิงในทันทีแต่พวกเขาไม่ได้เคลื่อนไหวเพียงเพราะพวกเขากังวลว่าอีกฝ่ายอาจแข็งแกร่งกว่าพวกเขา แต่ในความเป็นจริงพวกเขาเดาถูก ชินเฟิงเหลือบมองพวกเขาและทันทีที่ดาบยาวในมือของเขาแทงทะลุหัวใจของเขา เขาก็เรียกพลังดาบอันหนาแน่นออกมาเช่นกัน พลังงานดาบแพร่กระจายไปทุกทิศทุกทาง เจาะผิวหนังของพวกเขาและทำให้การเคลื่อนไหวของพวกเขาช้าลง แต่ฉินเฟิงไม่ปล่อยพวกเขาไปเพราะเหตุนี้ และกระโดดไปยังบริเวณใกล้เคียงทันทีที่เท้าของเขาเหยียบพื้น ฉินเฟิงยังเหวี่ยงดาบยาวในมือของเขา ทำให้พวกเขาทั้งหมดล้มลง คนเหล่านั้นก็วิ่งหนีไปเช่นกันแต่ในเวลานี้พวกเขามองเพียงฉินเฟิงด้วยสายตาที่คุกคามมากขึ้นเท่านั้น ฉินเฟิงก็ถอนหายใจเดินอย่างรวดเร็วไปหาคนอื่นๆอีกหลายคนวางมือบนไหล่ของทั้งสองคน แล้วคุณละอยากจะต่อสู้กับฉันต่อไปไหม ถ้าคุณมีความสามารถอย่าวิ่งมาที่นี่รอพวกเรากลับมา หนึ่งในนั้นวิ่งหนีหลังจากจบคำพูดที่รุนแรงของเขา ชายคนนั้นตกตะลึงเมื่อเห็นฉากนี้ เขาไม่คิดว่าคินเฟงจะได้รับประสบการณ์ที่แท้จริงเช่นนี้ แต่หลังจากนั้นเขาก็มีความสุขมากเช่นกันรู้สึกว่าเขาได้พบคนที่ใช่แล้ว และรีบพูดกับคินเฟง มีธุรกิจอยู่ฉันสงสัยว่าคุณอยากจะทำกับฉันไหม ชินเฟิงก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเช่นกัน แต่แล้วเขาก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด และถามเขาว่าเขากำลังจะไปไหน ชายคนนั้นรู้สึกยินดีเมื่อได้ยินว่าคินเฟงเห็นด้วย ติ้งขอแสดงความยินดีกับการกระตุ้นภารกิจซ่อนเร้นระดับ SS Nether Artifact การแจ้งเตือนภารกิจ แค่ถามคนที่มอบภารกิจให้คุณ การแจ้งเตือนงานประเภทนี้เป็นแบบสบายๆจริงๆ ชินเฟิงบ่นในใจแต่ยังคงหันกลับไปมองชายคนนั้น ในเวลานี้จู่ๆชายคนนั้นก็คิดว่าควรแนะนำตัวเอง เขาจึงยื่นมือออกดูสุภาพมาก เสียงของเขาอ่อนโยนมากเช่นกันและเขาพูดกับคินเฟง ฉันชื่อลูโอฟูและเราสองคนจะเป็นหุ้นส่วนต่อจากนี้ไป ก่อนอื่นเราเป็นเพียงหุ้นส่วนชั่วคราว คินเฟงยังคงนึกถึง เขาไม่ต้องการให้ชายผู้โชคร้ายคนนี้อยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา โรฟอร์แค่เกาหัวแล้วยิ้มราวกับว่าเขาไม่สนใจเรื่องนี้ หลังจากนั้นคินเฟงก็ถามโรฟว่าเขากำลังจะไปไหน ลูโอฟูชี้นิ้วให้คินเฟงติดตาม 10 นาทีต่อมา ชินเฟิงหัวไชเท้ามาที่เรือ บอรอฟไมฟ์มองไปข้างหน้าอย่างตื่นเต้น เหยียดนิ้วออกไปไกลๆแล้วพูดกับชินเฟิง ถ้าตำนานไม่ผิดสิ่งที่เรากำลังมองหาควรจะอยู่บนเกาะนั้น และฉันคิดว่ามันจะอยู่ที่นั่นใกล้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก มีผู้พิทักษ์สัตว์ประหลาดที่ทรงพลังมาก นี่ไม่ใช่เรื่องปกติเหรอ ชินเฟิงสามารถเข้าใจได้ แต่โรฟอร์ส่ายหัวอีกครั้งและพูดว่าสัตว์ประหลาดแบบนั้นมีพลังมาก หลายคนเคยไปที่นั่นมาก่อนแต่พวกเขาไปที่นั่นกันหมดโดยไม่กลับมา ถ้าเราอยากไปเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม หลังจากพูดแบบนี้โรฟอร์ก็หยิบขวดและกระป๋องที่ดูแปลกๆออกมาโดยตรง อย่างไรก็ตามเขาสามารถจดจำมันได้ด้วยมือของเขา พวกนี้เป็นขวดเล่นแร่แปรธาตุและยาที่อยู่ข้างในควรเป็นยาที่สามารถปรับปรุงคุณสมบัติได้ เมื่อถึงเวลาต่อสู้ฉันสามารถโปรยสิ่งเหล่านี้ให้กับคุณเพื่อช่วยคุณปรับปรุงประสิทธิภาพการต่อสู้ของคุณ เสียงของโรฟอร์ดูตื่นเต้นมากแต่ก็ผสมกับความภูมิใจเล็กน้อย คินเฟงมองไปที่ลูโอฟูจากนั้นไปที่เรือไม้ที่พวกเขาอยู่และบอกนะว่าทำไมคุณไม่เก็บสิ่งเหล่านี้ออกไป คุณไม่ต้องกังวลกับการทำสิ่งเหล่านี้หกเหรอ ไม่ต้องกังวลทักษะเรือของฉันแข็งแกร่งมากนั่นจะไม่เกิดขึ้น โรฟอร์ตบหัวใจตัวเองอย่างมั่นใจมากขึ้น แต่จู่ๆฉินเฟิงก็เริ่มกังวลด้วยเหตุผลบางอย่าง จู่ๆก็มีคลื่นเข้ามา โรฟอร์ได้รับความเสียหาย 2,000 แต้ม ก่อนที่คินเฟงจะบ่นเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโรฟเขาได้ยินคนหลังตะโกนอย่างกังวล ขวดของฉันหมดแล้ว